แหวนขนหางช้างเป็นของขลังที่มีพุทธคุณสูง ช่วยปัดเป่ารังควานภูตผีปีศาจและสัตว์ร้าย ป้องกันภัยอันตรายในยามที่ต้องเดินทางไกลได้เป็นอย่างดี แต่รู้หรือไม่ว่ายังมีพลังอำนาจและเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้อยู่กับผมแมนนี่แบล็กจาก The Sack Team ในรายการปลุกตำนานสานต่อความขลังและอาถรรพ์ EP 35 ในวันนี้ผมจะพาพวกคุณไปรู้จักกับของขลังสายพุทธคุณ แหวนขนหางช้าง เรื่องราวความเป็นมาจะเป็นยังไง ถ้าหากทุกคนพร้อมแล้วมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ช้างถือเป็นสัตว์ใหญ่ที่แสดงถึงอำนาจ คนโบราณจึงเชื่อกันว่าผู้ที่มีแหวนขนหางช้างไว้ติดตัว จะปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะเดินทางไปที่แห่งหนใด หรือแม้กระทั่งเวลาที่ต้องเดินป่า สัตว์ร้ายต่างๆก็จะไม่มาเข้าใกล้ อีกทั้งยังมีความหมายในเรื่องของอำนาจอีกด้วย หางช้างจึงจัดได้ว่าเป็นเครื่องรางยอดนิยมมาตั้งแต่สมัยโบราณ คนโบราณสมัยก่อนที่ไม่มีวิชาอาคมติดตัว มักจะพกแหวนขนหางช้างไว้ติดตัวอยู่เสมอ คนโบราณในสมัยก่อนยังเชื่ออีกว่าถ้าบูชาแหวนขนหางช้างไว้เป็นอย่างดี จะทำให้สามารถยังรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ รู้ภัยอันตรายล่วงหน้าทำให้มีสัมผัสที่ 6 และยังสามารถป้องกันภัยป้องกันเหตุการณ์นั้นเอาไว้ได้อีกด้วย เพราะเหตุนี้เครื่องรางที่ทำจากขนหางช้าง จึงเชื่อกันว่าสามารถป้องกันคุณไสยได้เกือบทุกชนิด จึงมีผู้นิยมนำมาทำเป็นเครื่องประดับอย่างเช่น แหวนขนหางช้าง กำไลขนหางช้าง เพื่อเป็นเครื่องประดับไว้ใส่ติดตัว แต่บางคนก็พกแบบขนหางช้างไว้ติดตัวเลย โดยใส่กรอบตะกรุดไว้ เพราะถือว่าขนหางช้างนี้มีความขลังอยู่แล้ว หนึ่งในเรื่องเล่าที่น่าสนใจเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ของแหวนขนหางช้าง มาจากคำบอกเล่าของคุณลุงท่านหนึ่ง ได้บอกเอาไว้ว่าตนได้รับแหวนขนหางช้างนี้มาจากพระอาจารย์รูปหนึ่ง ให้พกติดตัวไว้เพื่อป้องกันภัยอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้น คุณลุงท่านนี้จึงบูชาไว้เป็นอย่างดีมาโดยตลอด อยู่มาวันหนึ่ง มีเหตุจำเป็นที่ต้องเดินทางไกลไปพร้อมกับนายพรานคนอื่นๆในป่าลึกนี้ซึ่งในป่าลึกนี้มีคำบอกเล่าจากชาวบ้านมากมายว่าที่แห่งนี้มีผีป่าที่ดุร้ายมากแต่คุณลุงท่านนี้ก็รอดมาได้อย่างปลอดภัยเพียงตัวคนเดียวในการเดินทางทั้งหมด3 วัน 3 คืนโดยที่ไม่มีบาดแผลใดๆติดตัวมาเลยส่วนนายพรานคนอื่นๆนั้นโดนผีป่าหลอกหลอนจนเดินทางกันต่อไม่ได้ถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นจะเป็นผู้เชี่ยวชาญและชำนาญเส้นทางในป่านี้เป็นอย่างดีก็ตามคุณลุงท่านนี้จึงเชื่อว่าเป็นเพราะแหวนขนหางช้างนั้นช่วยชีวิตเอาไว้จึงแคล้วคลาดปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้กล่าวโดยสรุปแล้วแหวนขนหางช้างเป็นสิ่งมงคล และเป็นเครื่องรางของขลังอีกอย่างที่คนส่วนใหญ่ในสมัยก่อนนั้นจะให้ความเคารพศรัทธาเพราะเชื่อกันว่าจะส่งเสริมบารมีและเสริมความเป็นสิริมงคล ให้กับผู้ที่สวมใส่ไว้ในครอบครองโดยเฉพาะการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายและสิ่งไม่ดีต่างๆไม่ให้เข้ามาใกล้ตัว เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมประวัติที่ผมนำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ฝากเพื่อนๆทุกๆคนเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพัฒนาเกม Home Sweet Home Online กันเยอะๆด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สุด Exclusive จากทาง Home Sweet Home Online ที่จะมีมาให้รับชมกันอยู่เรื่อยๆสำหรับวันนี้ผมแมนนี่แบ็กจาก The Sack Team ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ